เราอยู่ด้วยกันยังไม่นานเลยนะ RTX 4060 Ti กำลัง test frame gen อย่างเมามันเลย ต้องเดินทางไปหาผู้ดูแลใหม่แล้วนะ Gigabyte 3 ใบพัด RTX 4060 Ti สวยทุกมุม งามๆเลย มีวอยประกันจากทาง Gling Corporation ดูความงามของน้องสิครับ โอ้โห ผ่านการทดสอบเป็นอย่างดี ถึงมาไม่นานแต่ก็หลายคลิปอยู่นะ เพราะเหอ ดูน้องสิครับ รอรับได้เลยนะ คนทักมาเยอะเลยใบนี้เยอะเลย แต่สุดท้ายก็เสร็จผู้ดูแลใหม่ไปแล้วนะครับ ก็ฝากน้องด้วย ผมจะแพ็คไปให้อย่างดีนะครับ เดินทางไป กำลังจะเทสกับ i7 6700K เลย แต่ไม่ทันละ อดเลย ที่น้องเคยเทสด้วยตอนที่ผมเทส ตอนที่ทำอยู่ มีอะไรมั่งนะ i7 9700K i7 7700K i7 6700 i5 10400 i3 9100F แล้วอะไรอีกอะจำไม่ได้ต้องย้อนไปดูคลิป แต่เยอะอยู่ แต่ 6700K อดเลย ไปแล้วเราจะแพ็คไปในกล่องไซส์ S บวกนะครับ ไซส์ S บวกเราจะเอาอันนี้ลองลงไปก่อน นี่ ไว้ในนี้ หนึ่งชั้นก่อน แบบนี้ ด้านหัวท้ายเราก็ต้องแน่นหนา ด้านข้างต้องแน่นหนา หัวท้ายก็ต้องแน่นหนาด้วย มา จัดเรียงระบบก่อน ขอบคุณทุกท่านนะครับที่สนับสนุน Gling Corporation อุ้ย ไม่ว่าทางใดทางหนึ่งดูคลิปก็ได้ ซื้อของก็ดี คุยกันก็ได้ เล่นเกมก็ดี ดีหมดอะ อาจารย์ตีเคยบอกว่าอะไรที่เกิดขึ้นแล้วดีเสมอ จริงหรือไม่อย่างไร แล้วธรรมะ คืออะไร ตัดโชะ ถ้า อยากดูผลเทสของน้องใบนี้นะครับ อย่าลืมเข้าไปดูนะครับ น้องจะดีใจมากเลย ที่ YouTube King Corporation จะมีทั้งอุณหภูมิ การจ่ายไฟให้กับน้องตอนทำงาน แล้วก็ ใบพัด หมุนกี่เปอร์เซ็นต์ ได้ frame rate เท่าไหร่ กี่องศา ความร้อนเป็นอย่างไร ทำงานเท่าไหร่ core clock mem clock มีหมดเลย นี่ เราจะได้สี่เหลี่ยมผืนผ้าที่มีขนาดอ้วนขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เพื่อป้องกันน้อง เราจะลองวางลงไปก่อนว่า ระดับเนี้ย จะเหลือเนื้อที่อีกเยอะไหม อ่ะ หัวท้ายเหลือข้างๆเหลือใช่ไหม เดี๋ยวเราต้องยัดกล่องยัดอะไร แต่หัวท้ายเนี่ยอยากจะเสริมเข้าไปอีกหน่อยเว้ย ตรงเนี้ย ตรงนี้มันก็หนาแล้วนะ เสริมไปดีกว่า เสริมหัวท้ายเข้าไปนะ นี่ ปึ๊บ แบบนี้ นี่แน่ แน่นเลย คราวนี้หนาเลยอะ หนากว่าเดิมอีกอะ เดี๋ยวมันสูงเกินไปมันปิดไม่ได้นะเนี่ย หรือเปล่าวะ เฮ้ย สูงมากเลย เพราะไม่เป็นไรก็หนาดี เดี๋ยวกระดาษวางอีกชั้นหนึ่ง แต่สูงมาก เฮ้ย ให้ดูความหนาของบับเบิ้ล นี่ กดไม่ แน่นเลยกดไม่ลง นี่ไว้นี่นะ ต้องบอกว่าแน่นเลย มาหั่น ใส่ให้ครบทุกจำนวนร่อง หนึ่งชั้น หักหมักอย่างนี้ดีกว่า หนาดี นะ นี่ ให้ดูด้านนี้ดีกว่าเห็นชัดกว่าปะ ชัดกว่าไหม นี่ตรงนี้ ปึ้ง ปึ้ง ค่อยๆแพ็ค ชิ้นหนึ่งแพ็คนานเห็นไหม เพราะฉะนั้นสั่งหลายชิ้นแพ็คไม่ทันแน่ แต่ละเอียดอ่ะ ช้าแต่ละเอียดดีกว่าเร็วแต่ไม่ดี ถ้าช้าได้พ้าใช่ไหม ริมงามๆ ซื้อของกับผมต้องใจเย็นนะครับ ผมรีบไม่ได้ ไม่ถนัดรีบ ถนัดแบบเฉยๆอ่ะ หมายถึงแพ็คเฉยนะ แต่ขนส่งอ่ะ มีส่งด่วน มี ส่งไว อันนั้นก็คือทางเจ้าหน้าที่เขารับต่อ แต่ตอนแพ็คผมมาเฉย เจ้าหน้าที่เขาบึ่นมารับก็แป๊บเดียวก็ไปถึง 4060 Ti แรงกว่า 4060 อยู่ ต้องมาดูคลิปผม ว่าแรงอยู่กว่าอยู่เท่าไหร่ เพราะจำไม่ได้ แต่แรงกว่า เนี่ยมันจะป้องกันดีเลย มีคนแซวผมด้วย บอกว่าแพ็คหนา ลูกค้าในแอป ในอะไรอะ ในแพลตฟอร์มแซวแพ็คหนาอย่างกับอะไรนะ จำไม่ได้อะไรสักอย่างนึงแซวเฉย แล้วก็บอกว่าหยอกหยอกหยอกเงี้ย ลูกค้าแกล้งอะ แกล้งแซว แพ็คแบบลักษณะออกเหมือนกับเรือโนอาห์นะครับ ที่พอเกิดวันสิ้นโลกแล้ว เรือลำนี้จะพาสิ่งมีชีวิต ที่สำคัญ ลอยอยู่บน ผืนน้ำจนกว่าโลกจะเซตตัวใหม่นะครับ ก็คือเรือโนอาห์ การแพ็คครั้งนี้ก็จะเป็น RTX 4060 Ti เรือโนอาห์ นี่เห็นไหม ถ้าน้ำท่วมโลกแล้วก็ต้องรีบสร้างเรือนะครับ เอาการ์ดจอมาต่อกันเยอะๆให้เป็นเรือ แล้วก็ขึ้นไปอยู่ แน่นแล้วนะ หมดแน่นเลยไม่กระดิกนะเนี่ย <laughs> ดูดิ ไม่มีกระดิก ต้องด้านนี้สวยกว่า สีเดียวกัน อ่ะ สีเดียวกัน และตรงเนี้ยมันจะแทบปิดไม่ได้แล้วอะเพราะว่ามันแน่นสุด จะให้พอดีก็แค่นี้ถึงจะพอดี อ่ะ พอดีนะ อันนี้เป๊ะ ดูดิ ข้างๆนี้ไม่ต้องสืบเลย ไม่กระดิกแน่นอน อ้าว รอรับได้เลยครับ เดี๋ยวไปเนี่ย แน่นมาก แข็งแรงสุดๆ แต่คัตเตอร์นี่ปิดยากที่เป่งเลยโอ้ย กึ๊บ เตรียมตัวเดินทาง ใบนี้เดินทางไปจังหวัดนครพนม เรียบร้อย สวยงามไปแล้วอ่ะ โอ้ย เราจะคิดถึงเธอ เราจะคิดถึงนายดีกว่าไอ้เธอดีกว่าแบบนี้เหมือนผู้หญิง เราจะคิดถึงเธอนะ RTX 4060 Ti เรารู้ว่าเธอมีจิตวิญญาณอยู่ โอเคครับ ขอบคุณที่รับชมมากครับ ชอบสินค้าชิ้นไหนดูได้บนเว็บไซต์ Gling-Corporation เลยนะจ๊ะ สวัสดีจ้ะ